สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ที่จะมาสรุปแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ก็เชื่อว่าเช้านี้หลายคนน่าจะได้หยุดพักผ่อนนะครับ เนื่องจากเป็นวันพ่อแห่งชาติ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับวันพ่อด้วยแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมฮะ ขอบคุณ Suzuki จัดหนัก จัดเต็มเลยครับ มอบโบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้พิเศษให้คุณสูงสุดถึง สาม ต่อ ดีลจัดเต็มแบบนี้ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดาเฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่างนะครับใครสนใจก็ไปลองกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครอยากไปเปิดประสบการณ์ดูฟุตบอล Premier League ถึงอังกฤษนะครับช่วงเมษายนเรามีเกมบิ๊กแมตช์สองคู่ครับเชลซีพบแมนยูไนเต็ดและแมนยูพบลิเวอร์พูลใครอยากดูเกมแดงเดือดนะครับในราคาพิเศษที่สุดแล้วครับก็สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ ไปว่ากันถึงข่าวที่ เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับก็มีการยืนยันว่าเกม แมนยูไนเต็ดกับเชลซีที่จะลงเล่นในคืนวันพุธเนี่ยผู้ตัดสินจะเป็นคริสคาวานาครับจะทำหน้าที่ตัดสินเกมนะส่วนห้อง วี อาร์ จะเป็นเดวิดคูดนะครับ ขณะที่เดลติกครับพูดถึงความพร้อมก่อนเกมกับแมนยูไนเต็ดครับก็คอนอร์กาลาเกอร์ติดโทษแบนจากใบแดงในเกมเจอกับไบรตันริสเจมมีลุ้นลงเล่นนะครับหลังจากพ้นโทษแบนแล้วขณะที่มาร์คูคูเรยาก็พ้นโทษแบนเช่นกันเวสลีย์โฟฟาน่าคานิชูเมกาและเบนชิเวลยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่ลาเวียและเอ็นคุนคูเนี่ยฟิตแล้วนะครับและน่าจะได้เดบิวต์กับทีมอย่างเป็นทางการครับโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยฮะที่ ทั้งสองคนจะกลับมาได้นะฮะขณะที่เดียแอตเลติกบอกว่าเอนโซเฟร์นันเดสและราฮิมเซอร์ลิงจะติดโทษแบนหนึ่งนัดหากโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบหลังจากทั้งคู่โดนใบเหลืองมาแล้วสี่ใบ ส่วนเลียมทูมี่ครับบอกว่าใบแดงของกาลาเกิลทำให้โดยรวมแล้วซีซั่นนี้มีการแจกใบแดงใน Premier League มากถึงสามสิบเอ็ดใบหลังจากเล่นมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเกมในรวมทุกทีมนะครับมากกว่าซีซั่นที่แล้วสามร้อยแปดสิบแมตช์ที่มีใบแดงแค่สามสิบใบเท่านั้นนะครับ ขณะที่ดีแอตเลติกรายงานว่าครั้งสุดท้ายที่เชลซีบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็คือเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม ครับบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ ซึ่งตอนนั้นทำให้พวกเขาทำสถิติเป็นทีมที่บุกชนะแมนยูคาบ้านได้มากที่สุดรวม หก นัดครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นเป็นการที่เชลซีทำได้แค่เสมอ หก เกมและแพ้ไปอีก สี่ ในการไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ขณะที่มีภาพล่าสุดครับเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าลงซ้อมและดูเหมือนว่าเจ้าตัวโพสต์บอกว่าพร้อมที่จะใกล้ comeback แล้วนะครับ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของเลวายโควิลครับพูดถึงการยิงประตูแรกให้เชลซีครับเขาบอกว่าผมตื่นเต้นสุดๆครับที่ยิงลูกแรกใน Premier League และลูกแรกให้เชลซีได้แล้วมันมีความหมายกับผมมากครับแต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยผมเองก็ต้องการให้ความเคารพกับไบรตันชัยชนะในวันนี้เนี่ยเราต้องการมันมากครับและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดผมดีใจมากๆขณะเดียวกันครับเขาก็บอกว่าผมเองก็รู้สึกว่ามันทั้งสุขและเศร้านิดๆเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือทีมอย่างไบรตันซึ่งเป็นสโมสรที่มีความหมายสำหรับผมมากๆเช่นกันแต่ผมก็ดีใจที่ช่วยเชลซีเก็บสามคะแนนได้ในเกมนี้ ผมภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของพวกเรามากครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่เราต้องเล่นกันแค่สิบคนมาแสดงเห็นว่าเราในฐานะทีมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเรายืนหยัดร่วมกันและต่อสู้เพื่อกันและกัน คือรากฐานที่เราสร้าง ขณะที่เลวายโควิลก็พูดถึงกาลาเกอร์ครับเขาบอกว่าคอนอร์กาลาเกอร์มีทัศนคติที่ดีในห้องแต่งตัวเราไม่ได้นั่งที่นั่นด้วยความใจร้อนในครึ่งแรกแต่เราต้องการที่จะพูดให้กำลังใจ กับพวกเราในแบบที่กัปตันทีมควรจะทำเขายอมรับผิดพลาดอย่างเต็มใจ และเขาจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน ขณะที่สื่อ ในต่างประเทศอย่างดัชฟุตบอลครับบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยได้ใช้เครื่องบินส่วนตัวไปรับอาร์เน่สล็อตครับเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการคุมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สล็อตตัดสินใจที่จะอยู่ต่อกับทีมเดิมซึ่งทำให้เชลซีเลือกมาริซิโอโปเชตติโน่นะครับ ขณะเดียวกันครับเบนยาขอบรายงานบอกว่าในสโมสรอย่างเชลซีนั้นมีความกดดันในตำแหน่งผู้จัดการทีมอยู่เสมอแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นที่เข้าใจร่วมกันว่าผลงานของโปเชตติโน่จะได้รับการตัดสินอีกครั้งหลังจบฤดูกาลโดยจะมีการรีวิวผลงานในลักษณะเดียวกันควบคู่ไปด้วยจนจบซีซั่น ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับ ฟุตเบอร์คาโต้รายงานครับบอกว่าเปเชบาเยิร์นและเชลซีกำลังติดตามสถานการณ์ เรื่องสัญญาของไมค์เมยองที่เอซีมิลานอย่างใกล้ชิดและได้เปิดการเจรจาเบื้องต้นกับคนใกล้ชิดของไมค์เมยองแล้วนะครับ ซึ่งฟุตเมอร์คาโต้ก็บอกว่านอกจากเชลซีเนี่ยยังมีทีม Premier League อย่างอาร์เซนอลแมนยูที่จับตามองสถานการณ์ของไมค์เมยองที่ยังไม่ต่อสัญญากับเอซีมิลาน ส่วนไนตี้มินส์ครับรายงานบอกว่าเชลซีและแมนซิตี้เนี่ยสนใจสามนักเตะอาร์เจนตินาชุด ยู สิบเจ็ด ในศึกบอลโลก ยู สิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีคลาวดิโอ เอเชเวรีครับกองหน้าวัยสิบเจ็ดปีของลิเวอร์เพลทนี่เป็น wonderkid นะฮะอากุสตินรูเบโตกองหน้าวัยสิบเจ็ดปีของลิเวอร์เพลทและทางเอียนซูเบเบรนะครับ ปีกวัยสิบหกปีของลิเวอร์เพลทเช่นกันนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานบอกว่าเชลซีบาเยิร์นยูเวนตุสและบาร์เซโลนาต่างสนใจ โดยส่งแมวมองไปดูฟอร์มเจ้าหนูรูนี่บัตจิครับนักเตะดาวรุ่งของทีมโคเปนเฮเกนคนนี้ก็เป็นคนยิงแมนยูไนเต็ดด้วยนะฮะในการเจอกันนะฮะ ขณะที่เบนจาคอบบอกว่าเชลซีปรับแผนไปที่เน้นภูมิภาคบราซิลในการสร้างโมเดลเครือข่ายสโมสรขึ้นโดยจะเริ่มโมเดลนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะนี่คือข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับย้ำอีกครั้งว่าเดี๋ยวเราจะเจอในสิงห์บลูคาเฟ่เนี่ย ในคืนวันพุธนะครับแล้วก็จะเป็นคืนที่เชลซีจะมีโปรแกรมเตะกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันครับบิ๊กแมตช์แมนยูกับเชลซีนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ